เมื่อวานลุงซื้อกล้วยหอมมา ยังดิบๆเออเพิ่งเพิ่งสุกสุกก็เนี่ยเราหวีละสามสิบห้าบาท <laughs> แม่ค้าก็อุตส่าห์เอาไปจิกไปเขียน ก็แม่ค้านี่แหละตตลาดหน้าบ้านนี่แหละตลาดท้องถิ่นนี่แหละก็นี่เขาก็ส่วนใหญ่ก็เอาจาก ผลิตผลจากบ้านเขาเนี่ยมาขาย สามห้าบาทก็กินได้แต่ลุงวันเนี่ยข้อสำคัญก็คือจะกินไม่ทัน เนี่ยลุงวันกินได้ประมาณสักหนึ่งในสามอะแต่ว่าส่วนใหญ่นะ ก็กินมันสุกก่อนแล้วบางทีก็แช่ตู้เย็นบางทีก็ทิ้งอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ <laughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะก็คือบางทีก็ ให้แม่บ้านทำไอ้เค้กกล้วยหอมแต่มันทำไม่ทันหรอกก็ ก็กินได้ครึ่งหนึ่งแต่ก็ดีฝ่าไปซื้อร้านสะดวกซื้อบางแห่งนะ ลูกละแปดบาท อันนี้สามสิบห้าบาทอันนี้ก็เอ่อสุกนิดๆนะ ส่วนใน อันนี้ เขาให้ลูกค้าให้มา ก็เพื่อนกันนั่นแหละ <laughs> เขาสั่งสเต็กสั่งไอ้เอ่อไม่สั่งสเต็กสั่งสเต๊ะสั่งไอ้ขนมจีบ แล้วก็เขาก็ให้นี่มาจากสวนเขานั่นแหละก็เดี๋ยวลุงวานก็ จะผัด หรือไม่งั้นก็ ทำให้ ฟักทองสังขยาเดี๋ยวดูก่อน อยู่อยู่ต่างจังหวัดมันก็ดีอย่างนี้แหละนะของกินเยอะมันกินจนกินไม่ทัน